ช่วงเทคนิคช่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการช.ช่างรอบรู้นะครับอยู่กับผมมนตรีสุขรอบนะครับ กับช่วงเทคนิคช่างนะครับ เทปที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยถึงเรื่องของ ไทยคม KU โดยเฉพาะไทยคม 8 นะครับ เราสรุปกันว่า LNB ระหว่าง Single กับ Universal เนี่ย ถ้าจะรับให้ครบเนี่ยต้องเป็นแบบ Universal นะครับรอบที่แล้วสรุปเป็นอย่างนั้นนะครับขอย้อนกลับไปดูในเรื่องของ แถบความถี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก่อนที่ไปดูแถบความถี่นะครับดูเรื่องของไทยคมก่อน ไทยคม KU ณ ตำแหน่ง 78.5 องศานะครับณตำแหน่ง 78.5 องศา มีดาวเทียมดวงไหนอยู่บ้างนะครับณขณะนี้ก็คือ ดาวเทียมไทยคม 5 ส่ง C band และก็ KU band ไทยคม 6 ส่ง C band และก็ KU band ก็จะสังเกตเห็นว่ามี KU band ทั้ง 2 ดวงเลยนะครับ พอมาไทยคม 8 ในตำแหน่ง 78.5 องศาเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ไทยคม 8 เนี่ยส่งเฉพาะ ระบบ KU band อย่างเดียว นะครับ ส่ง KU band อย่างเดียวและ ดาวเทียมตรงนี้ใหญ่มากนะครับส่ง KU band มากถึง 24 ช่อง transponder นะครับ ในเขตประเทศไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้าน แบบแผนของทางไทยคมเองเนี่ยน่าจะ ส่งอยู่ที่ประมาณ 12 ช่อง transponder นะครับที่เผื่อไว้ใช้ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านรอบข้าง ส่วนอีก 12 ช่อง transponder นั้นก็อาจจะให้ทางภูมิภาคอื่นที่ทางดาวเทียมตัวเนี้ย ครอบคลุมถึงมีฟุตปรินท์ถึงนะครับ เอามาดูกันนะครับในเมื่อมีดาวเทียมไทยคมมีทั้งหมด 3 ดวงด้วยกันไทยคม 5 ไทยคม 6 และก็ไทยคม 8 ความถี่ KU band ทั้ง 3 ดวงเนี่ย ถ้าส่งแบบเดิมเลยเนี่ย น่าจะมีปัญหานะครับทับซ้อนกันแน่นอนนะครับ มาดูที่ไทยคม 5 กับไทยคม 6 นะครับ ไทยคม 5 กับไทยคม 6 เดิมเนี่ย เราเช็คแล้วนะครับความถี่ที่เราใช้อยู่เดิมเนี่ยจะเป็นอยู่ช่วงความถี่ช่วง High นะครับ LNB ที่เราใช้ก็คือ 11300 นะครับหรือถ้าดู LO ที่ข้างตัวอุปกรณ์เนี่ยคือ 11.3 นะครับ ถ้าในส่วนของไทยคม 8 เมื่อมีการส่งมาใหม่เนี่ยนะครับ จะไปส่งที่ช่วงตำแหน่งความถี่เดิมเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ มันจะเกิดการทับซ้อนกัน นะครับ ฉะนั้นไทยคม 8 ที่ส่งมาใหม่ในระบบ KU band ก็ต้องส่ง ในช่วงความถี่ที่ยังคงว่างอยู่ในระบบ KU band อ่ะไปดูที่แบบแปลนความถี่กันแบบแผนความถี่กันนะครับ แบบแผนความถี่นะครับสำหรับ KU band ที่จะสามารถใช้ได้ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ 10.7 กิกะเฮิรตซ์นะครับจนถึง 11.7 กิกะเฮิรตซ์ช่วงนี้ จะเป็นช่วงของ low band ของ KU นะครับช่วง KU นะครับช่วง low นะครับ จาก 11.7 กิกะเฮิรตซ์ไปจนถึง 12.75 กิกะเฮิรตซ์ช่วงนี้เป็น High band นะครับก็คือเป็น KU band ด้านความถี่ด้านสูง นะครับตอนนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของฝั่งด้านต่ำกับฝั่งด้านสูงนะครับถ้าเกิดดูจากแถบสีก็คือแถบด้านต่ำอยู่ซ้ายมือ แถบด้านสูงอยู่ขวามือ นะครับนี่คือไทยคม 5 6 และก็8นะครับไทยคม 5 6 ส่งด้าน High ตอนนี้นะครับ ส่วนไทยคม 8 ส่งด้าน Low ถ้าจะรับให้ครบ ต้องใช้อย่างไร LNB แบบไหน นะครับ รอบที่แล้วที่ผมทำคลิปแล้วก็เสนอไปทาง Facebook แล้วก็ทาง รายการเทปที่แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของ LNB แบบซิงเกิลเนี่ยจะรับได้เฉพาะแค่ช่วง High อย่างเดียว ถ้าเราจะรับให้ครบก็ต้องเป็นแบบ Universal คือครอบคลุมตั้งแต่ช่วง Low ไปจนถึงช่วง High วันนี้ก็เลยจะมาคุยถึงเรื่องรายละเอียดของตัว LNB ต่างๆ ที่ผม แกะออกมาให้เพื่อนช่างได้เห็นนะครับว่า คือในการที่จะรับรู้เรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องได้ดูถึงไส้ในดูถึงอุปกรณ์ด้านใน นะครับว่าอุปกรณ์ด้านในเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะฉะนั้นเดี๋ยว ไปดูเรื่องของ LNB Universal เป็นพิเศษ นะครับ คือตัว LNB แบบซิงเกิลเนี่ย ตอนนี้ใช้เฉพาะนะครับของ True เนี่ยจะใช้แบบซิงเกิล นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้กับดาวเทียมไทยคม KU band ทั้งหมดให้ครอบคลุมนะครับ ต้องเป็น Universal เท่านั้น ฉะนั้นพวกเราต้องมาเรียนรู้เรื่องของ Universal เป็นพิเศษ นะครับ LNB Universal ที่ผมจะนำเสนอนะครับ ทั้งหมดเนี่ย นะครับมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4 รุ่นด้วยกัน นะครับ4รุ่นด้วยกัน นะครับ รุ่นที่ 1 ก็คือเป็น LNB แบบ ขั้วเดียว นะครับคือขั้วเดียวแบบนี้ นะครับเป็น Universal แบบขั้วเดียว นะครับทำงานอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือแบบ Universal แบบ 2 ขั้ว นะครับ Universal แบบ 2 ขั้ว แล้วก็ตัวที่3นะครับก็คือ Universal แบบ 4 ขั้ว นะครับ แล้วก็ตัวที่4นะครับ Universal แบบ 4 ขั้ว แบบ Quattro นะครับแบบ Quattro เป็นอย่างไรทำงานอย่างไรเดี๋ยวไล่เรียงกันเป็นตัวๆกันไปนะครับ เริ่มต้นที่ LNB แบบ Universal แบบคู่เดียวก่อนนะครับ LNB แบบคู่เดียวนะครับ ของ แบบ Universal ทำงานอย่างไร เดี๋ยวไปดู block diagram นะครับ block diagram เป็นตามนี้นะครับ จาก block diagram นะครับก็จะเห็นนะครับว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีเสาอากาศแนว ver กับเสาอากาศแนว ฮอนะครับ เสาอากาศ ภาครับเนี่ยมี ver กับฮอนะครับ ก็ผ่านมาก็จะมีวงจรขยายสัญญาณนะครับตัว LNA ขยายสัญญาณฝั่ง ver แล้วก็ฝั่งฮอ นะครับ ผ่านมาจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นมีสวิตช์อยู่1ตัวนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นสวิตช์ ver ฮอหรือสวิตช์13 18นะครับ13 18นะครับ13โวลต์กับ18โวลต์นะครับไอตัวนี้รับมาจากเครื่องรับดาวเทียมนะครับ คือเครื่องรับดาวเทียมเวลาเราเปิดฝั่ง ver เครื่องรับดาวเทียมจะส่งไฟมา13โวลต์นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็จะดีดไปฝั่ง ver คือ13โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องรับเปิดไปฝั่งฮอช่องไหนที่เป็นส่งฮอมา สวิตช์ตัวนี้ก็ดีดมาฝั่ง17โวลต์นะครับหรือ18โวลต์แล้วแต่นะครับ ก็จะดีดระหว่าง ver ระหว่างฮอตรงนี้เป็นสวิตช์เขาเรียกว่าเป็นสวิตช์ ver ฮอ นะครับจากภาพนะครับจากภาพ block diagram จะเห็นว่าสวิตช์ตอนนี้ดีดไปฝั่ง ver นะครับคือ13โวลต์นะครับ เมื่อสัญญาณรับมาได้แล้วนะครับตัว LNA ก็ทำหน้าที่ขยายสัญญาณที่การรบกวนต่ำ นะครับการรบกวนต่ำ ส่งต่อมายังสวิตช์เป็นตัวเลือกนะครับเสร็จแล้วก็ผ่านวงจร band pass filter นะครับ band pass filter เพื่อ ฟิลเตอร์ ในส่วนของ ค่าความถี่ที่ ต้องการ นะครับออกไปนะครับตอนนี้มันจะทำงานที่ฝั่ง low หรือฝั่ง high นะครับจะทำงานที่ฝั่ง low ฝั่ง high มันจะมีสวิตช์อยู่อีกตัวหนึ่งด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับมีสวิตช์0/22อยู่ นะครับ เห็นสวิตช์ด้านหลังนะครับสวิตช์0/22นะครับ ตรงสวิตช์ตัวนี้เนี่ยจากภาพเนี่ยสวิตช์ดีดไปอยู่ตรง0นะครับ ฉะนั้นวงจรตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานในส่วนของ oscillator ฝั่ง low นะครับคือฝั่ง 9750 นะครับสัญญาณก็วิ่งมาจากเสาอากาศผ่านวงจรขยาย วิ่งเข้าผ่านสวิตช์แล้วก็ผ่าน band pass filter นะครับตรงนี้ก็จะกรองเอาความถี่ประมาณ 10.7 ถึง 11.7 นะครับ เข้าไปที่วงจร oscillator นะครับวงจรมิกเซอร์ตรงนี้นะครับบวกลบค่าความถี่ เพื่อให้ได้ความถี่ที่ต่ำลง นะครับจากดาวเทียมเนี่ยรับมาเป็นความถี่สูงอยู่ นะครับสูงมากนะครับการที่จะปล่อยความถี่สูงไปในสาย RG6 ทำได้ค่อนข้างยากและเกิดการสูญเสียค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ใช้วิธีการบวกลบความถี่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นตัว mix นะครับเพื่อผสมสัญญาณให้ได้สัญญาณเป็นความถี่ กลางตรงนี้ออกมาจากตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นความถี่ช่วง IF นะครับ IF Intermediate Frequency เขาเรียกว่าเป็นความถี่กลางนะครับเป็นความถี่กลางผ่านสวิตช์แล้วก็วิ่งออกมา ที่วงจรขยายสัญญาณ IFM นะครับตอนนี้เป็นสัญญาณความถี่กลางแล้วนะครับความถี่ที่ใช้อยู่ประมาณ 950 จนถึง 2,150 เมกะเฮิรตซ์ส่งไปผ่านสาย RG6 ไปยังเครื่องรับดาวเทียมที่เป็นระบบ KU band นะครับ มาดูสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ LNB ตัวเล็กๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ LNB ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นนะครับตัวนิดเดียว นะครับในนี้มีสวิตช์อยู่2ชุดนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับเพื่อนช่างจำไว้เลยนะครับ มีสวิตช์อยู่2ชุดด้วยกันนะครับสวิตช์ชุดที่1คือสวิตช์เวอร์ฮอลหรือสวิตช์13 18นะครับ อีกสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับมาคอยควบคุมว่าจะให้มันทำงานความถี่ต่ำหรือความถี่สูงสวิตช์นี้ก็คือสวิตช์0กับ 22 kHz นะครับ LNB ตัวนิดเดียวแต่มีสวิตช์อยู่2ชุดด้วยกัน นะครับอ่ะทีนี้ ถ้าหากการใช้งานนะครับการใช้งาน ในกรณีเรารับ กับดาวเทียมไทยคม 5 6 8 นะครับ ใช้ LNB Universal ตัวเดียวรับได้เลยนะครับกับเครื่องรับ1เครื่อง ใช้ได้เลย นะครับใช้ได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดู LNB รุ่นที่ 2 ตัวที่ 2 ก็คือ LNB แบบ 2 ขั้วนะครับ LNB แบบ 2 ขั้วนะครับ LNB แบบ 2 ขั้ว การทำงานก็จะเหมือนเดิมเลยไม่ได้แตกต่างจาก LNB แบบขั้วเดียว เทียบเท่ากับว่าเอา LNB 2 ตัวเนี่ยมามัดรวมกัน เสมือนนะครับเสมือนเอา LNB 2 ตัวมามัดรวมกัน แล้วก็ต่อสายออกมา 2 เส้น ของใครของมันทำงานอิสระ ฉะนั้น LNB แบบ 2 ขั้วเนี่ยมันจะมีสวิตช์อยู่ 2 ชุด ชุดละ 2 ตัวเหมือนตัวเนี้ย 1 ตัวเนี่ยมีสวิตช์อยู่2ชุด นะครับสวิตช์เวอร์ฮอลกับสวิตช์022นะครับแต่พอมาเป็นรุ่น 2 ขั้ว ก็เท่ากับว่าเอา LNB ตัวเนี้ย2ตัวมาผูกมัดรวมกันเสมือนเลยนะครับเสมือนเลยก็กลายมาเป็น LNB แบบ 2 ขั้วแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นแบบ twin นะครับแบบนี้เอาไปใช้กับ เครื่องรับดาวเทียมระบบ KU band นะครับไทยคม 5 ไทยคม 6 ไทยคม 8 ครอบคลุมเลยนะครับใช้แบบอิสระ 2 เครื่องได้สบายๆนะครับ ติดตั้งจานเสร็จเรียบร้อยเดินสาย 2 เส้นเข้าไปหาเครื่องใครเครื่องมัน ก็สามารถที่จะรับชมได้อย่างอิสระทั้ง 2 เครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องทั่วไป หรือว่าเป็นเครื่องของ IPM หรือเป็นเครื่องของ KU ของเจ้าไหน ก็รับได้แบบครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น SD ก็คือความคมชัดมาตรฐานหรือความคมชัดสูง LNB ตัวนี้ครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับตัวที่ 3 LNB แบบ4ขั้วนะครับ4ขั้วจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ หรือ แบบนี้แล้วแต่นะครับ LNB แบบ4ขั้ว ก็เปรียบเสมือน เอา LNB แบบนี้นะครับแบบขั้วเดียวเนี่ย มาผูกรวมกัน4ตัว นะครับมาผูกรวมกัน4ตัว ซึ่งลักษณะของการดีไซน์และการออกแบบเนี่ยเขาออกแบบ ข้างในให้บางส่วนที่มันใช้ร่วมกันได้ก็เอามาใช้ร่วมกันเพื่อให้ประหยัดนะครับเคสร่วมกันชุดเวอร์ฮอลร่วมกันวงจรบางส่วนแยกกันบางส่วนรวมกัน แต่ว่ารวมๆถ้าคิดแบบง่ายๆนะครับก็เหมือนกับว่าเราเอา LNB แบบขั้วเดียวนี่แหละเอามา4ตัวผูกมัดรวมกันแล้วก็ต่อสาย ของใครของมัน นะครับต่อสายของใครของมันเอาไปใช้งานในกรณีแบบ4ขั้ว ก็ใช้ได้กับเครื่องรับ4ตัวแบบอิสระนะครับต่างคนต่างดูแบบอิสระเลยไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับจะใช้เครื่องรับของยี่ห้อไหนรุ่นไหนอะไรอย่างไรเนี่ยระบบ KU band ไทยคม 5 6 แล้วก็ไทยคม 8 ครอบคลุมได้ทั้งหมดเลย นะครับมี LNB อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น LNB รุ่นพิเศษ นะครับ เขาเรียกว่าเป็น Quattro เป็น LNB แบบไหนอย่างไรและใช้กับอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้